นะครับผมอ่าวันนี้เราจะมาบอกเรื่องนะครับ การแยงฝานะครับ ว่าเราควรที่จะแยงเนี่ยประมาณเท่าไหร่สมมติว่าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นฝาเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับทำเป็นลูกห้าสิบเจ็ดชักเดิมนะครับ ผมจะใช้เป็นวาล์ว ไอ ดี ยี่สิบหกครับวาล์วไอเสียยี่สิบสองนะครับ อันนี้เป็นวาล์วอ่าแท้ของ มีโอ ร้อยยี่สิบห้านะครับเราจะมาใส่ นะครับผม นะฮะเราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ยเราควรจะแยง port เนี่ย ขนาดเท่าไหร่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นลูกพวกลูกเล็กๆเนี่ยสำคัญสำคัญมากๆเลยนะครับ นะถ้าเป็นลูกใหญ่เราก็สามารถแยงใหญ่แบบใหญ่ได้อะไรอย่างนี้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดลูกเล็กๆเนี่ยมันต้องเป๊ะหน่อยถ้าเกิดใหญ่มากเกินไปนะครับ มันก็จะไปกลายเป็นรถรอรอบ นะครับ นะฮะขั้นแรกเลยนะครับ ผมเรามาถึงปุ๊บเราวัดบ่าในนี่เลย ตัวในเนี่ยนะครับตรงที่มันเป็นเรียบๆนะครับ ผมไม่ใช่ตรงไม่ใช่ตรงที่มันเป็นเป็น slope ที่รับวาล์วนะ เราวัดก่อนเลยว่ามันกี่มิล นะครับ อย่างอันนี้ก็จะยี่สิบ สามนะครับเกือบเกือบยี่สิบสาม เห็นไหม นะครับเกือบเกือบยี่สิบสามนะครับผมก็จะแยงยี่สิบสามเลยนะครับก็คือทั้งตลอดทั้งช่องเนี่ยผมจะใช้ยี่สิบสามเลยนะครับไปยังคอนลงคอนลีดผมก็จะใช้ยี่สิบสามไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ คาบูผมใช้เป็นคาบูแดกนะครับอ่าไอเสียเนี่ยไอเสียแล้วก็เหมือนกันครับ ไอเสียแล้วก็เหมือนกันแล้วก็ใช้เนี่ยบ่าในตัวเนี้ยเป็นตัวกำหนด นี่อันนี้ประมาณยี่สิบนะครับแล้วก็แยงยี่สิบนะครับผมไม่ใช่ว่าเรายิ่งไปแยงยิ่งรูใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแรงไม่ใช่นะครับ นะฮะมันก็จะทำให้รถร้อนรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่แบบเออทำรถจะแยงฝงแยงฝาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ผมโอเค